เอาแนวตั้งนะ
ครับ
ผมไม่ได้เข้ามาป่าแถวนี้ ไม่ใช่ 4 ปีแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ผมจนหลง ต้นอันนี้นั่นผมเลยนึกว่าต้นมะค่าแต้พอถามหญิงห้อยน้อยบอกว่าต้นขี้หมาหรือต้นเขาควาย มันเป็นต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่สูงแต่มันไม่ใช่ต้น ไอ้มะค่าแต้นี่เข้าใจผิดแหละ แล้วก็เส้นทางก็ เสื่อมโทรมนะถ้าพูดไปนะ แบบธรรมชาติ ถนนหนทางรถยนต์เข้าเนี่ยไม่ได้ละ แต่ก่อนยังพอมีรถได้แต่มอเตอร์ไซค์ยังได้อยู่ งั้นพรุ่งนี้ ถ้ามีเวลาไม่ติดอะไรผมก็จะ มาเดินป่าสักราว 10 โมง แล้วก็ เดินไปจนถึงนู่นนะครับถ้ำปู่เพียรพูนละไม่ใช่ถ้ำวิสุทธิมงคล ก็จะเดินไปดูแต่ถ้ามันรกก็ไม่ไปก็จะไปตามทางนี่แหละ ใครจะไปด้วยก็บอกนะ <laughs> ถ้ามั่นใจวะแต่ว่ากลางวันมันไม่มียุงนะแต่ถ้าแบบนี้สภาพตอนนี้ก็โอ้ยยากันยุงเอาไม่อยู่แล้วไปเดี๋ยวดูเวลาแล้วมันกี่โมงแล้ว โอ้ยอีก5 นาที 18 นาฬิกาเดินกลับพอดีค่ำแล้วก็ กลับสกลเลย มาเดินออกกำลังกาย พอได้เหงื่อนิดหน่อย คือคนเราเนี่ย จะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงก็ไม่มีประโยชน์งั้นตอนนี้ต้องมาเดินออกกำลังแต่ว่าเดินป่าก็ต้องระวังนะ คืออย่าเอาเชื้อมาลาเรียกลับไปด้วยเลย <laughs> ระวังตัวนะ ไปเดินกลับ